สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็ จะมานำเสนอนะครับตัว ปั่นพริกนะครับพอดีว่ามี พี่นะครับเขาซื้อมาแล้วเขาบอกเขาใช้ไม่ได้นะครับซื้อมาเป็นแพ็คคู่ในทีนี้ เขาเลยแบ่งมาให้ใช้ตัวหนึ่งนะครับก็เลยบอกเอามาลองใช้ดู ก็ ตัวนี้ผมก็บอกวิธีพี่เข้าไปแล้วนะครับแกก็ทำได้แล้วแกบอกว่ามันใช้ไม่ได้นะครับแกก็เลยให้มาใช้ดู แกบอกว่ามันทำไม่ได้นะครับ สำหรับคนที่ชอบทำกับข้าวนะครับตัวนี้ก็เหมาะนะครับ คือมันง่ายดีเราใช้พลังมือ เราเคยเห็นตามใน YouTube หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็จริงๆผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าอยากจะได้นะแต่ว่าพอดี พี่เขาให้มานะครับเป็นแพ็คคู่อันนี้ก็จะเป็นพริกกับกระเทียมนะครับแล้วก็มีวิญญาณผักชีหนึ่งต้นนะครับ ก็จะเอามาทดลองปั่นให้ดู คือพี่เขาบอกว่ามันปั่นไม่ได้นะครับวิธีการข้างในก็จะมีเป็นใบมีดนะครับด้านในก็ประมาณนี้ ใบมีดนะครับ แล้วก็ไอตัวปั่น ก็แก ทำผิดวิธีนะครับมันก็เลยปั่นไม่ได้นะครับ มันต้องมีเทคนิคการปั่น แกใส่อย่างนี้นะครับถ้าสมมุติว่าคนซื้อมาใช่ไหมก็ใส่ปุ๊บใส่ตัวอันนี้เข้าไปปุ๊บ ก็ตั้งแล้วก็ใช้มือกดอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึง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 นะครับ ถ้าทำแบบนี้มันไม่ได้นะครับ วิธีการทำนะครับการปั่นนะครับตัวนี้ ก็คือเราจะเอาพริกลงก่อนหรือยังไงก็ช่างละแต่ว่า คือเราเอาตัวนี้ลงไปปุ๊บใช่ไหม ตัวใบปั่นมัน ผักชีมันยาวหน่อยแล้วก็ หักมันหน่อยนิดนึง ส่วนพริกก็ลูกใหญ่ไม่เป็นไรใส่ไปเลยนะครับ ตัวนี้ใส่ไปได้เลย แบบนี้นะครับ ใส่ไปหมด ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูในนี้ก็คือจะได้ พริกเหมือนเป็นน้ำจิ้มแหละถ้วยหนึ่งประมาณนี้นะครับถ้ากินคนเดียวแต่ถ้าผัดกะเพราหรืออะไรเงี้ยก็ปั่นเยอะหน่อยก็ได้เผื่อแช่ตู้เย็นคือปั่นเสร็จก็เอาไปแช่ตู้เย็นเลยก็ได้นะครับถ้าสำหรับคนที่แบบ ไม่อยากเอาออกมานะครับไม่อยากตักออกมา ก็เอาตัวนี้มาสวมใส่นะครับแล้วหมุนล็อกกึ๊บนี้นะครับวิธีแบบนี้นะครับ ขั้นตอนถ้าเราเอามือทำอย่างนี้นะกดอย่างเงี้ย เห็นไหมเอ่ย มันจะดึงไม่ได้นะครับคือพริกมันจะ พวกพริกพวกกระเทียมมันจะ กระเด้งขึ้นมาข้างบนมันจะเด้งขึ้นมาข้างบนแล้วมันจะ ใบมีดมันจะไม่ตัดนะครับ แล้วก็มันจะดึงยาก เพราะว่าพริกมันจะไปขัดกับไอตัวด้านล่างนะครับที่อยู่ด้านล่างนี้ พี่เขาก็เลยทำไม่ได้นะครับ ผมก็บอกวิธีแกไปว่าเอาใส่อย่างนี้นะครับวิธีแล้วก็เราจับตะแคงอย่างนี้นะ ดูนะครับพริกลูกใหญ่ๆผักอันนี้ไม่ใช่มาโฆษณาให้เขานะแต่ว่าเผื่อมีคนซื้อไปแล้วใช้ไม่ได้เหมือนพี่เขานะครับลองทำอย่างผมดู ก็ดึงอย่างนี้นะครับวิธีการดึงก็พยายามทำให้มันคล่องๆนะครับเอาขึ้นไปข้างบนพริกอย่างนี้แหละ ให้พริกกับพวกกระเทียมมันขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ จากนั้นเราก็ดึงนะครับดึงแบบเนี้ยกำอย่างเงี้ยอย่างมันติดใช่ไหมเนี่ยอย่างตอนเนี้ยมันติดเพราะว่า มันมีตัวไปเคาะแบบไปขวางมันอย่างตรงเนี้ย แล้วก็เคาะหน่อย แล้วก็ดึงช่วงแรกๆมันก็จะไอ้นี่ แต่ว่าถ้าเราจะให้มันใช้งานได้ครับเราต้องตะแคงอย่างนี้จับอย่างนี้ แล้วก็ดึง อย่างนี้ครับ พอมันละเอียดนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยตะแคงอย่างนี้ลงมานะครับตะแคงลงมาเพื่อ ให้พริกนะครับกับกระเทียมมันลงมาตรงนี้นะครับเพราะมันมีใบมีดตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ ค่อยๆดึงนะครับ ดึงเหมือนออกกำลังกายนี่แหละ พอมันเละแล้วนะครับมันก็ ไม่นานนะครับแป๊บเดียว นี่นะครับเรื่อยๆ พอมันเละแล้วนะครับเราก็ตั้งลงมาแบบนี้ครับ แล้วค่อยดึงอย่างที่เราอยากจะดึงนะครับ แบบนี้ ดึงประมาณ 20-30 ครั้งนะครับถ้า แล้วแต่ความละเอียด ดูนะครับด้านในละเอียดไหม ละเอียดนะครับดูด้านในเดี๋ยวเปิดให้ดู เป็นไงครับ ถ้ายังไม่ ถูกใจหรือยังไม่สะใจพอก็ดึงต่อนะครับก็ปิดแล้วก็ดึงต่อ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ เป็นเครื่องช่วยในการทำน้ำพริกหรือก็ทำกับข้าวได้ดีอย่างหนึ่งนะครับไม่ต้องเอาครก คือ อย่างกลางคืนใช่ไหม <laughs> อยู่ห้องพักหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้ครกตำอย่างเงี้ยมันก็เสียงดังใช่ไหมครับ ก็อันนี้ก็ง่ายครับไม่ต้อง แบบพกพาได้สบาย คือผัดทอดได้สบายหรือทำน้ำจิ้มอย่างไป ปิกนิกอะไรประมาณนี้นะครับเอาตัวนี้ไปด้วยแล้วก็น้ำปลาผงชูรสน้ำตาลอะไรเงี้ยไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ปั่นๆแล้วก็ทำน้ำจิ้มได้เลยนะครับ ถ้าแบบอยากทำสดนะถ้าแบบขี้เกียจก็ซื้อขวดไปเลย แต่ตัวเนี้ยมันก็ถือว่าดีครับ ล้างก็ง่ายด้วยครับอย่างเงี้ยถ้าเราปั่นเสร็จขี้เกียจนะ ก็แบบเนี้ยเข้าตู้เย็นได้เลย คือให้มันอยู่ท่านี้แหละ ไม่ต้องไปเอาออก ส่วนอันนี้ก็ เราก็เปิดออกมาปุ๊บ แล้วก็ตัก ไปใส่ ภาชนะของเรานะครับ ที่จะทำกับข้าวนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็นานแล้วนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับโควิดก็จางๆแล้วก็ดีใจ ปีใหม่ก็จะได้กลับบ้านไปเที่ยวนะครับ ไปบ้าน ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ